กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่20พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่20พฤศจิกายนครับเลข5ตัวออก00590 00590เลข3ตัวบนออก590 590เลข2ตัวบนออก90 90เลข2ตัวล่างออก84 84ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่20พฤศจิกายนครับเลข5ตัวออก00590 00590เลข3ตัวบนออก590 590เลข2ตัวบนออก90 90เลข2ตัวล่างออก84 84ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่20พฤศจิกายนครับเลข5ตัวออก00590 00590เลข3ตัวบนออก590 590เลข2ตัวบนออก90 90เลข2ตัวล่างออก84 84ฟังอีกครั้งนะครับ